ก็สวัสดีอีกแล้วนะครับพบกับผมนะครับก็มาเรามา
แบงค์เขาอะไรอะคะ มันไม่มี
เจอพอดีกำลังนั่งทีงานเดี๋ยวขออนุญาตท่านเรียบร้อยนะครับก็วันนี้มาแบ่งปันให้กับสมาชิกของเรานะครับว่า
มันไม่มีหมายเลขบัญชีมันมีแต่แบงก์กรุงเทพ มันมีแต่คำว่ากรุงเทพแต่มันไม่มีเลข
อีกอาชีพหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะแนะนำตัวก่อนนะครับแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เลขบัญชี จ้า
กับผมนะครับพันตำรวจโทชนันธรคำเกตนะครับตำแหน่งรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
<laughs> เอาเอาเอา ขอเลขบัญชีค่ะ
นะครับ
ก็เข้ามาในบริษัทท็อปอัพทัวริสนี่ได้ประมาณสิบเดือนนะครับ อ่า
สิบเดือนสิบเดือนนะครับอ่านะครับ
จาก สิบเดือนครับก็เริ่มต้นเดือนเดือนแรกก็มิถุนายนนะ ผมผมก็เริ่มศึกษาเริ่มทำความเข้าใจแล้วก็ทดลองทำก็สิบห้าวันแรกของเดือนมิถุนายนนะครับคือปักหลังเนี่ยทำรายได้ยอดประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะฮะ
โอ้โหนะครับใช้ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง
สั้นๆแค่สิบห้าวันนะฮะได้ขึ้นตำแหน่งเจดทันทีนะฮะของเดือนแรกนะฮะ
อ่านะครับ ครับ
แล้วพอเดือนต่อมากรกฎาคมปีที่แล้วนะฮะก็ทะลุได้ยอดประมาณแสนสามนะฮะได้ขึ้นตำแหน่งรูบี้ทันทีนะฮะ
หนึ่งแสนนะครับเกินเกินรายได้
ครับประมาณ เกินหนึ่งแสนได้รูบี้นะฮะ
เกินรายได้เงินเดือนข้าราชการได้ยังครับ
เกินโอ้โหห่างไปหลายเท่านะฮะไปเลยครับ
<laughs> เกินแล้วนะครับห่างไปหลายเท่านะครับอ่า
รับราชการตำรวจมาสามสิบเอ็ดปีนะฮะ ถ้าถ้าเทียบตอนนี้เงินเดือนก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะแต่แต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้ผมมีรายได้จากบริษัทท็อปอัพทัวริสประมาณแสนห้าถึงแสนหกต่อเดือนนะฮะ
ครับ โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ
ครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะแค่สิบเดือนนะครับแค่สิบเดือน
สุดยอดมากๆเลยระยะเวลาสั้นๆเองนะครับนะครับตอนนี้เสถียรด้วยนะครับทีมงานเติบโตมากเลยทั่วประเทศสุดท้ายนะครับก็อยากให้ให้ท่านรองชนันธรเนี่ยนะครับแบ่งปันในเรื่องราวของความง่ายของ
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ
Top Up Tourist เราจะเริ่มต้นยังไงนะครับหรือว่ามีความอยากจะแบ่งปันในเรื่องความง่ายเรื่องความประหยัดอะไรได้หมดเลยครับเชิญเลยครับ
ครับครับในเรื่องของความง่ายของการทำธุรกิจนะผมทำอย่างอื่นมาเยอะแยะนะครับทั้งรถแท็กซี่รถตู้รถพ่วงรับเหมาถมที่ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากนะฮะแต่ตัวนี้โทรศัพท์มือถือสัญญาณโทรศัพท์มือถือกับอินเทอร์เน็ตทุกชีวิตต้องใช้ใช่ไหมฮะแล้วคนที่ทำไม่จำเป็นต้องมีความรู้มากครับขอแค่พูดสื่อสารภาษาภาษามนุษย์นะฮะคุยกับคนรู้เรื่องกันนั่นเองไปบอกให้เขาประหยัดนะฮะจากที่ว่าคุณเสียปกติเดือนเท่าไหร่ก็ก็แล้วแต่ละคนนะแต่ว่ามาเสียแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อเดือนนะโทรฟรีทุกเครือข่ายเน็ตไม่อั้น
อืมครับ ครับ
unlimited นะฮะไปพูดแค่นี้ฮะพอเขาสนใจเขาหันมาสมัครใช้ทีนี้ สายงานก็จะขยายไปเองนะฮะไปยืดยาวยืดยาวเอง
ท่านลอง ท่านลองใช้อยู่เดือนละเท่าไหร่ครับแต่ก่อนแต่ก่อน
ปกติผมผมพนักงานสอบสวนงานเยอะนะฮะบริหารลูกความคดีความลูกน้องผมตกประมาณเดือนละ
ครับ
สามพัน ขึ้นนะฮะ
สามพันปีหนึ่งก็สามสี่หมื่นนะครับ
ต่อ ปีหนึ่งเท่าไหร่ฮะสิบสอง สาม สามสิบหก สามหมื่นหกนะฮะ
ครับรวมภาษีน่าจะสี่หมื่นนั่นแหละครับปีหนึ่งนี่คนเดียวนะครับนี่ท่านคนเดียว
<laughs> ครับ ครับแต่ตอนนี้นี่มาเสียแค่เดือนร้อยเจ็ดสิบห้าบาทตอนนี้ผมใช้แบบสบายใจใช้ทิ้งใช้ขว้างเมื่อก่อนจะต้องปิดนะฮะเวลานอนก็ต้องปิดเพราะเราจะประหยัดนะฮะเวลาเข้าร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนเราก็ต้องไปใช้ Wi-Fi เขา ซึ่งตอนนี้นะฮะเราไม่สนใจไม่ worry นะฮะเราใช้เข้าไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเน็ต unlimited นะฮะโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย
ว้าวไหมครับว้าวไหมครับอ่าครับก็
<laughs> สุดยอดนะครับสุดยอดนะ
นะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่วันนี้สามารถร่วมกับงานที่เราประจำไปได้นะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับแบ่งปันให้กับใครก็ได้คนที่เรารักนะครับแล้วเกิดรายได้แบบนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านรองชนันธรมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับก็แบ่งปันอีกอาชีพหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ครับผม ครับครับครับ ครับครับครับยินดีครับยินดีเดินตามมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ